มาล้างเครื่องซักผ้ากันนะคะอันดับแรกทอดตัวเก็บขี้ฝุ่นออกนะคะ เอาไปล้าง ล้างสะอาดดีแล้วก็ใส่ลงในตั้งเหมือนเดิมค่ะ ปิดฝาเครื่องซักผ้ากดไปที่ล้างตั้งนะคะ เตรียมน้ำส้มสายชู 400 ml เบกกิ้งโซดา1ช้อน ผสมไว้เลยค่ะ พอน้ำเกือบเต็มตั้งเราก็เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ผ้าขนหนูไปสองผืน กดเดินเครื่องปกติ สังเกตได้ว่าน้ำจะดำมากค่ะ ผ่านไป2 ชั่วโมงเครื่องล้างเสร็จ ผลที่ได้เครื่องจะไม่มีกลิ่นอับ สะอาดในระดับหนึ่ง เอาวิธีนี้ไปใช้กันเลยได้นะคะ